สังฆทานประจำเนี่ย เหรอ อ๋อพอเห็นชื่อจำได้เลย อ๋อ โยมไปถวายสังฆทานประจำ จะเทศเรื่องเอาเรื่องไหนเรื่องบุญเรื่องเรื่องกตัญญูแม่กันแล้วกันนะ
พมาชโรกาธิปติสหัมปติกะอัญชลี อภิวลังอายาจทะ สันติทสัตตาปราชคชาติกา เสเทตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เปตานังทักษิณังดัจฉะปุเพกตะมนุสรัน ติ ณโอกาสณบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาทักษิณานุปทานกิจน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แด่ดวงวิญญาณของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์ซึ่งท่านก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมล่วงลับดับขันธ์จากโลกนี้ไปแล้ว โอกาสณบัดนี้คณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายประกอบด้วยบุตรธิดาลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลายนี่แหละท่านก็ได้มาพร้อมใจกันจัดบำเพ็ญกุศลขึ้นด้วย ความกตัญญูกตเวทิตาธรรมตามวิสัยของคนดีจะพึงปฏิบัติ ก็นับว่าบรรดาคณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายเนี่ยท่านได้ดำเนินตามพุทโธวาทที่ว่า เปตานังทักษิณังดัจฉะบุเพกตะมนุสรังซึ่งก็แปลความว่า เมื่อมาลำลึกนึกถึงท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ควรทำบุญอุทิศส่งไปให้ท่านดังนี้ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บิดามารดานี่นะก็คือพ่อแม่นั้นเนี่ย ท่านมีพระคุณแก่ลูกนี่นะสุดที่จะพรรณนานะแต่ในที่บางแห่งนี่ ท่านได้กล่าวหน้าที่ของพ่อแม่ไว้สี่อย่างด้วยกัน ก็คือพ่อแม่ท่านเป็นผู้สร้างนะพ่อแม่เป็นผู้เสริมพ่อแม่เป็นผู้ส่ง พ่อแม่เป็นผู้เสียสี่ประการนี้แหละก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะ ประการแรกที่ว่าเป็นผู้สร้างนี่ก็หมายความว่าท่านได้สร้างให้ลูกได้เกิดมาเป็นคนได้ลืมตาเห็นโลกได้รับลาภยศสรรเสริญสุขทุกสิ่งทุกประการก็เพราะอาศัยคุณพ่อคุณแม่นี่แหละเป็นผู้สร้างให้เราได้เกิดมาจึงเรียกว่าเป็นผู้สร้าง นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้เสริมคือเมื่อสร้างมาแล้วก็ยังเสริมก็คือการแนะนำสั่งสอนให้ลูกได้ละจากความชั่วให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีให้ศึกษาศิลปวิทยาเหล่านี้เรียกว่าเป็นการเสริม เสริมเพิ่มเติมคุณงามความดีให้แก่ลูก นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ส่งอยู่นะก็คือส่งเสียให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนมีวิชาความรู้ บางทีเมืองไทยไม่พอท่านก็ส่งไปเรียนเสียต่างประเทศนี่ก็เรียกว่าส่งให้ลูกได้ดับได้ดีมีความเจริญก้าวหน้า ลูกมีความเจริญก้าวหน้าเพียงใดนี่นะพ่อแม่ท่านก็ชื่นอกชื่นใจนะไม่มีอิจฉาริษยาตลอดจนจัดหาภรรยาสามีให้ตามประเพณีนี่ก็เรียกว่าลักษณะของการส่ง ประการสุดท้ายหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือเสีย หมายถึงเสียสละนะโยมไม่ใช่เสียหายเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเสียผ้าทรัพย์สมบัติตลอดแม้กระทั่งชีวิตนี่แหละคุณพ่อคุณแม่นี่นะท่านสามารถสละให้แก่ลูกได้ด้วยนะโยมนะโดยอาตมาจะขอยกตัวอย่างให้ฟังนะที่พ่อแม่ท่านเสียสละแม้กระทั่งชีวิตให้แก่ลูกด้วยความรักนะ คือจะเล่าเรื่องถึงผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังโยม นางไปจ่ายตลาดสามีของนางไปรับราชการต่างเมืองนะโดยนางขังลูกเล็กๆสองคนไว้ในบ้านเนี่ยใส่กุญแจไว้ด้วยนะเกรงว่าจะมีคนจับไปเรียกค่าไถ่ประมาณนั้นนะ แต่ในขณะที่นางสาละวนกับการจ่ายตลาดอยู่นั่นเอง ก็มีคนข้างๆของนางและตะโกนขึ้นมาว่าโอ้นะ มองไปทางนู้นสิเห็นไหมมีไฟไหม้ไฟไหม้นะนางก็เลยเหลียวไปดู เอ๊ะนี่มันไหม้ที่หมู่บ้านของเราเนี่ยว่าสิ่งแรกที่นางนึกถึงโยม ไม่ใช่สมบัติพระสถานที่มีอยู่มากมายนะสิ่งนั้นกลับกลายเป็นลูกสองคนที่นางขังไว้ในบ้านนั่นเองนะ พอนางนึกถึงลูกสองคนเท่านั้นแหละมือเท้าอ่อนเลยจ่ายตลาดไม่ลงแล้ว เลิกตลกตลาดนี่ไม่จ่ายแล้ว พึ่งวิ่งพึ่งเดินกลับบ้านเลยเพื่อจะไปดูแลว่าลูกเป็นอันตรายหรือไม่อย่างไรนะ พอนางไปถึงบ้านเท่านั้นเองโยม กระจาดที่อยู่ในมือของนางหลุดโดยไม่รู้สึกตัวเลยนะเพราะว่าไฟกำลังโหมไหม้บ้านของตัวเองอย่างโชติช่วงอยู่ นางก็จะโผล่เข้าไปช่วยลูกสองคนแหละแต่ในขณะนั้นก็มีชายหนุ่มสองคนตรงไปยึดแขนซ้ายขวาของหญิงคนนั้นไว้เพราะว่าถ้าขืนปล่อยให้นางเข้าไปนี่นะนางจะต้องตายแน่ๆเลยเพราะว่าไฟกำลังลุกอย่างเต็มที่นะ แต่ก็น่าอัศจรรย์ว่าชายหนุ่มสองคนนั้นแหละยึดผู้หญิงคนเดียวไม่อยู่ ด้วยแรงรักลูกนางสลัดหลุดโผล่เข้าไปในกองไฟเลยผลสุดท้ายเป็นอย่างไรสายตาทุกๆคู่ที่มองดูไฟไหม้เป็นไทยมุงอยู่กาละครั้งนั้นบางคนก็เป็นลมเลยนะบางคนก็น้ำตาไหลแหละเพราะเป็นภาพที่สะเทือนใจเหลือเกินโยมภาพนั้นก็คือแม่กับลูกนี่นะกอดกันตายดำเป็นตอตะโกอยู่ในกองไฟนั่นเอง นี่แหละความรักของแม่ที่มีต่อลูกธรรมดาชีวิตทุกชีวิตนี่นะใครก็รัก เวลานี้ใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เราเต็มโลกนี่นะขอชีวิตเรานี่นะเราก็ให้เขาไม่ได้นะเพราะว่าเรามีชีวิตเดียว เมื่อเสียชีวิตแล้วจะหาแทนใหม่ก็ไม่ได้และชีวิตที่หายากที่สุดรักที่สุดนี่แหละคุณแม่ท่านสามารถสละให้แก่ลูกได้ด้วย อันความรักของแม่ที่มีต่อลูกนี่นะมันสุดแสนที่จะพรรณนานะด้วยเหตุนี้แหละบรรดาลูกทั้งหลายนี่จงรักพ่อรักแม่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้วผู้นั้นก็จะเจริญ เพราะฉะนั้นการที่คณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายในฐานะที่ท่านเป็นบุตรธิดาก็ดี ลูกหลานก็ดีซึ่งปรากฏว่าท่านทั้งหลายเนี่ยนะก็ล้วนแต่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้บังเกิดเกล้านะ ก็คือคุณแม่คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์เนี่ยดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้มาลำลึกนึกถึงท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วเช่นนี้ก็ไม่มีทางอื่นหรอกที่จะช่วยเหลือท่านได้นะนอกจากการบำเพ็ญกุศลอุทิศส่งไปให้ท่านเท่านั้น ดำเนินตามพุทธภาษิตที่อาตมายกขึ้นข้างต้นแล้วว่า เปตานังทักษิณังดัจฉะปุเพกตะมนุสรังซึ่งก็แปลความว่า เมื่อมาลำลึกนึกถึงท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ควรทำบุญทักษิณานุปทานกิจน้อมอุทิศส่งไปให้ท่านดังนี้ ดังนั้นท่านทั้งหลายนี่แหละจึงได้มาพร้อมใจกันจัดบำเพ็ญกุศลขึ้น เริ่มตั้งแต่ต้นโน้นแล้วก็จนมาถึงวันนี้นะทุกสิ่งทุกประการก็เพื่อจะน้อมไปให้แก่ท่านผู้ได้ล่วงลับไปแล้วก็คือคุณแม่คุณหญิง พยอมสิงห์เสน่ห์เนี่ยดังนั้นท่านทั้งหลายนี่แหละจึงได้มาพร้อมใจกันจัดบำเพ็ญขึ้นตลอดไป อิมินากตะบุญเยนะ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลบุญญาลสีที่คณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายท่านได้บำเพ็ญมาการณบัดนี้ก็ขอให้ดลบันดาล ให้ได้ดวงวิญญาณของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์ซึ่งท่านก็สถิตแล้วในปรโลกโน้น ก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านนี้นะจงได้มาทราบข่าวการอุทิศบุญกุศลด้วยญาณวิธีกิจทางใดแล้วก็ทางหนึ่งแล้วจงมีจิตผ่องแผ้ว ยินดียกมือคนขึ้นอนุโมทนารับเอาซึ่งบุญกุศลนี้เพื่อให้มีผลสำเร็จปรากฏดลบันดาลอาจจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคมีข้าวน้ำโภชนาหารเครื่องนุ่งห่มเป็นต้นตามสมควรแก่คติภพซึ่งดวงวิญญาณของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์ท่านก็ได้สถิตแล้วในที่นั้นๆทุกประการ ก็ในอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนคณะท่านเจ้าภาพประกอบด้วยบุตรธิดาลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ในศาลาแห่งนี้แหละจงได้พากันอธิษฐานจิตอุทิศบุญกุศลทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดขึ้นตั้งแต่ต้นโน้นและจนมาถึงวันนี้ ทุกสิ่งทุกประการก็เพื่อจะน้อมไปให้แก่ดวงวิญญาณของคุณ ท่านดอกเตอร์คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์กันทั้งสิ้น ขอให้คุณแม่คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์นี่แหละท่านจงได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลซึ่งบุตรธิดาลูกหลานได้ทำให้คุณท่านแล้ว หรือถ้าหากแม้นว่าดวงวิญญาณของ อ่าคุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์นี่นะท่านยังไม่ได้รับบุญ วิญญาณของท่านอาจจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดพวกเราทั้งหลายก็ไม่ทราบกันข้าพเจ้าพร้อมด้วยบุตรธิดา ขอฝากบุญทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละให้แด่ เทพเจ้าทั้งหลายซึ่งมีลุกขเทวดา อากาศเทวดาภูมิเทวดาผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ที่สิงสถิตอยู่ในสากลโลกนี้นะจงได้นำข่าวสารบุญซึ่งบุตรธิดาทั้งหลายได้ทำให้คุณท่านในครั้งนี้ไปมอบให้แด่ดวงวิญญาณของคุณแม่ ดอกเตอร์คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์นะจนกว่าคุณแม่พยอมท่านจะได้รับทราบบุญ เมื่อคุณท่านได้รับทราบบุญจากบุตรธิดาแล้วก็ขอให้คุณท่านได้ช่วยอนุโมทนาในกุศลผลบุญซึ่งลูกหลานทั้งหลายได้ทำให้คุณท่านแล้วหากว่าดวงวิญญาณของคุณ หญิงพยอมสิงห์เสน่ห์กำลังมีแต่ความทุกข์ก็ขอให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ถ้าหากว่าท่านคุณหญิงพยอมท่านมีแต่ความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้คุณท่านมีแต่ความสุขอยู่ในภพนั้นๆตลอดสิ้นกาลนานได้แสดงพระธรรมเทศนามาว่าด้วยความกตัญญูกตเวทีอุทิศแด่ ท่านด็อกเตอร์คุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์มาเนี่ยก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ อาโยมกรวดน้ำไปให้คุณท่านด็อกเตอร์ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสา พลังเอวเมวะอิโตทินังเป ตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัมเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโกวินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกาลังกะโลมะเส ภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมเปสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปัสสติ นาทานิเปตันติทุก เอสมังโควิสุทธิยา นะสัม สติมันโนเตโลเกปรินิพุต ติยะระหะเวปัตตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตพระมนัสสะ อาทากะกังขาวปยันติสัพพะยาโตปัส เหตุธัมมังยาดาหะเวปัตตุภวันติธัมมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนวะ ปานาวิปากธรรมธรรมา โลปาทินุปาดานิยธรรมาอนุปา ทานิยธรรมาอนุปาทินปาดานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสกา อสังกิเลสสังกิเลสกาธรรมา กิเลสสังกิเลสกาธรรมาสาวิตกาสวิจารธรรมาอวิ วิจารมัตตธรรมาอวิตกาวิจารธรรมาเหตุปัจจโย อาลัมมณปัจจโย อาหาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สามานันตระปัจจโย ภาวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆา โน ภาเว นะสันดาโสทิ ภวันตุเต
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติมิตรทั้งหลาย แล้วขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์คุณหญิงพยอม สิงห์เสน่ห์ ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ขอให้จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญ สิบ ท่านนะครับ ช่วยกันถวายสังฆทาน แล้วก็ทอดผ้าบางสุกุลนะครับ ครับ เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ จับร่วมๆกันนะครับ ด้านหลังอีกสามท่านนะครับ ด้านหลังนะครับ
รับผ้าข้างหลัง
พร้อมยกถวายได้เลยนะครับ ถวายเสร็จแล้วรอรับผ้าข้างหลังนะครับ
มีผู้ชายคนเดียวเหรอ
ครับ
ฮะ เหรอ เดี๋ยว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 มันติดอะไรพวกคนนั่งเขาไม่ติดไว้เนี่ย
ผ้าต่อเลยครับส่งผ้าต่อ
ติดตรงนี้มันมีลวดมันมีลวด ดึงออก อ้าวเดี๋ยวดึงอีกนี่นี่เดี๋ยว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 
อ่าถือผ้ารอไว้ก่อน ถือผ้ารอไว้ก่อนนะครับ
เออไม่ออกแล้วก็ดึง ดึงไว้ก็ปักไว้ระวังระวังเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปักไว้พวกคนนั่ง ไปทำอยู่ที่ศาลาเลย
พอมายกผ้าขึ้นจบนะครับระวางทับพระปุเสโยงวางตามความ
ยกผ้าจบระวัง
วางได้เลยครับเสร็จแล้วกลับเข้านั่งที่ได้เลยครับเดี๋ยวรอกรวดน้ำอีกรอบ
น้ำร่วมกัน อนิจจาวัฏสังขารังอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวหังวริสามินาทิเมตสังสโย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มหันเตภวะวันตัง โอสุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันทารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังดาสิเมอากาสิเม ยะติมิจาจคาจเม เอตานังทักษิณังทัจจาบุเพก ลังนาหิรุนังวะโสภวะยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายะเอวังติทันติยาตโย อายัญญาโคดาขินาดินนาสังฆเมตุปฏิทิตาเด ฆาลตังอิทายาสะทานาโสปกัมปติ โสยติธัมโมจายังนิรัสสิโต เปตานังปุชาจกตาอุลาลาบาลัญญาภิกขุนังอนุปดินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติ ตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพ นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
โอเค
ทำไม
นี่ทำไมต้องมีเป็นมีปัญหา
เออพี่จะได้ลบเขาออกง่าย
ข้างหลังล้อม
ๆมันมีแอปลบ
พี่ขยายนิดนึงก็ได้มันจะได้ balance กันพี่ ไม่ไม่ใช่อะไรจะได้ balance กันขอโทรศัพท์
ท่านทำแตกแถวเลยเลย
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับผมหนึ่งสอง มองกล้องนะครับหนึ่งสอง นะครับ
เขารู้ว่าหาเงินยังไงสร้างเงินยังไงเงินเงินยังไงแต่เขายังบริหารได้
เป็นข้อบังคับของสงฆ์ที่จริง
แต่พี่ปุ๋มเขาบอกว่ามีแน่นอน
อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะไม่มี เพราะว่าเขา
อืม
ผมก็ตกลงกันเรื่องเพราะว่าบานเรื่องรถไฟฟ้า